ฟ้าห้อง ไปว่าห้องความพี่น้องไอ้ฝนเทียมป๊าดพี่น้องกุ้งกุ้งกุ้งพี่น้องเอ้ย ป๊าดเบิ่งแม่น้องไฟบ่ได้ใส่หญ้าดอกตุ่มบานนี่ บ้า พี่น้องเอ้ยบ่เบิ่งบ่ได้พี่น้องตั้งโปรตีนกลับรถ
อย่าแล้วเบิ่งให้เนาะ
ซิว เมียงไม่แล้วครับเมียงมาปลาดุกโอ้มันหลีอยู่ทางเทิงตัวนี้ เฮ้ยเมียงนี่วัยรุ่นเมียงนี่พูดอ่ะพูดพูดบุยบุยบักเงี้ยเลย นี่ละ หยุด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 ที่หันละ
ปลาไหล
เดี๋ยวเด้อเฮ้ยเอาเอาแล้วครับพี่น้องไปแล้วไปแล้วโอ้ยเอาเอา ได้บ่ได้บ่
ได้เลยนะ
แม่ สวัสดีครับผมมาปุ้ยครับพี่น้องมื้อนี้ แห้งแล้งเลยพี่น้องเอ้ยว่าที่มาสูบน้ำไปทานบ้าวถนอมครับยายนี่ละ ไปเบิ่งเขาหูเห็นแหน่อยู่สันดอกซ้ำฝนตกมา
สูบ สูบน้ำใส่เขาจ้ะ กะว่า สิบก ชั่วโมงหนึ่งบกไว้ปุ้ย ฮะ บกติ ทอนี่ใส่เลยพี่น้อง เขาหูบสีเหลียวเห็นแน่จ้ะยัน มันบ่ถ้าถ้าฝนบ่ได้เนาะ เขาก็สูบ สูบใส่อ้อยอ้อยไว้สักก่อนพี่น้อง
ต่อชีวิตไปหาอีก
เบิ่ง
มาทางนี้
ต่อชีวิตทั้งอันเขาทั้งคนวะติ
แม่น
<laughs> จ้าแม่น้องวันศิลป์จะลืมสวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่น้องป้องไปสู่ผู้สู่คน เที่ยงเที่ยงนี่แหละจ้าแดดแดดนี่แหละ สูบทวนทวนเลย
จะให้ทวน
ติ ถือทางมาเลยปุ๋ย แต่เก่ามีประวัติเด้ เว้ย เว้ยอันนี้ว่าถือทางเว้ยรถไถว่าถือทางพี่น้อง ยังเบิ่งกันเด้อพี่น้อง ว่าชั่วโมงหนึ่งสิบกบ่ บกลงแล้วก็ได้เทิงปลาล่ะพี่น้อง สิได้ส่ำใดดอกว่าก็สิพอได้อยู่ได้กินให้ผู้เฒ่า ไปบอกผู้เฒ่าว่าอั่นจั่งใดปุ้ย ยายยายสิสูบน้ำใส่ข้าวเด้ติ
สูบโลดเขามันมีบ่หรอกนะมีทั้งเขาทั้งหญ้าละแกมกันอยู่ซั่น
<laughs> ข้าวมันมีบ่พะนะ บกลงเป็นตามีปลาบ่พะนะว่า ก็สิมีพอได้กินอยู่ติพี่น้อง
ก็ได้กินหน่อยก็ได้กินหลายแล้ว เฮ็ดจั่งใด
แต่ว่าก็ก็บ่แน่ใจเดะว่ามันสิหลายส่ำใดเพราะว่า แต่เก่าคันหลายปีบ่บ่บกหลายปีมันบ่มีปลาปานใดเนาะ จั่งของเราหลายปีบ่บกแหม บ่ได้สาจักเที่ย
มามาปีนี้บัด
พี่น้อง ห่าเที่ยปีนี้ หลายปีคือกันล่ะพี่น้อง สี่ปีแล้วมั้ง สี่ห้าปีแล้วมันบ่บก
เอาละพี่น้องมา
<laughs> เดี๋ยวไปจมซอยเฉาก๊วยก็บ่ซอยพอเนาะ ย่างไปย่างมาอยู่ เอาพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายบ่บัดนี้ปุ้ย มัดอันนี้แล้วติดเคียงเลยติปุ้ย
อืม
อืม หาทีมงานอยู่เด้อพี่น้อง ว่าหาเที่ยบกลงก็สิได้พอได้จับปลาจับหยัง
อ๋อนี่มือไก่แท้มันยังออกสิ
<laughs> เอาย้านพี่น้องบ่เห็นเนาะ ได้ก็เห็นแต่บ่าวปุ้ยเป็นตากล้อง อดรนทนฟังแม่มันสิน เป็นตากล้องเด้อพี่น้อง
ทางพุ่นว่ะ
เป็นกำลังแรงใจให้ ทีมงานอิสานบ้านดงน้อยแหน่เด้อจ้ะ กดไลค์กดแชร์ ก็เป็น กำลังแรงใจให้เรา
เบิ่งน้ำไหลครับพี่น้องเบิ่งน้ำไหล
แม่เดี๋ยวแม่น้องบ่ทันติดอยู่สิไหลจั่งใด อ้าว ไปงามๆบัดนี้ มีน้ำมีหยังก็พอได้ ซุ่มได้ซื่นขึ้นมาแหน่ พอได้ซื่นท่าฝนแหน่พี่น้อง ตกให้แหน่เด้อ
เด็กเขา
ฝนตกฝนตก ตัวมันพี่น้องตัวเขา เว้ย ตัวเขาเขา
ว้าว ไปว่าห้องห้องไปหน่อยฝนเทียม
ฝนตกฝนตก
ว่าห้องห้อง
เป่าใหญ่เป่าใหญ่ เป่างามงาม
สวัสดีครับไปรุ่นอิสานบ้านน้อยครับเที่ยงนี้มื้อนี้ก็อยู่ สานาเบ้าปุ้ยสานาเบ้าถนอม สูบน้ำใส่เขาให้เบ้าถนอมปากเปีย มันแห้งมันแรงไรก็เลย ไปสูบน้ำใส่ ปลาก็ยังสีซ้ำได้ดอกเพราะว่า เทียนบ่อนมาล้มต้มแต้มอยู่ล่ะก็สิพ่อได้ป่นได้แก้วอยู่ที่ ห้อมสิบกแล้วครับ เบ้าปุ้ยกับแม่วันศิลป์ไปธุระอยู่ก็เลย ไปรุ่นเฝ้าไว้อีกผู้โดนก็สิได้เก็บปลาดอกนี่ จังมาเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องว่าสิพ่อได้ป่นได้แก้วบ่ อีกบ่โดนอีกบ่โดน เป็นปลาซิวเป็น ปลาซิวเด่นดองแดงดองแดงอยู่ต้น บ่ได้ปลาซิวนี่บ่กิน อีกบ่โดนอีกบ่โดนครับ หาแนวใส่สวยลองเบิ่งสิได้บ่ สิพ่อได้เล็บได้แก้วบ่นี่ อีกบ่โดนประมาณ สามสิบนาทีคือสิบกอยู่ดอก เดี๋ยวเบิ่ง ลุ้นเบิ่งว่ามันสิมีปลาตัวใหญ่จักตัวบ่ พอได้ปิ้งได้ย่างบ่
สวัสดีครับผมมันสิงห์อิสานบ้านน้อย
สวัสดีจ้า แม่น้องไผ่จ้า
เอ้าหลานลุกขึ้นมาบัง
เดี๋ยวแม่ให้เจ้ากล้วยหวัดดีน้ำ
จ้า
เจ้ากล้วยหวัดดีจ่าก่อน หวัดดีจ่าก่อน
จ้าแล้วชอบกล้วยจ้าแล้ว
ดีจ่า ที่เท่าเราพี่น้อง
ฮะ
สิเท่าแล้ว
ไปใส่
ไปใส่โอ้เขาในบ้านนี่ซื้อ
แม
เรียนน้ำแม่วัน่ศิลป์ไปพุ่นพี่น้องว่าแต่ขี่รถ
พอเพียงเงี้ยนากันแล้วล่ะเดี๋ยวจะมีตู้มีตู้ บ่ได้มา
เนี่ยตู้ประมาณเนี่ยตู้นิ้วบาท
แต่ถุงปุ๋ยถุงปั้น
เนี่ย
อิหยังก็
เนี่ยตู้นิ้วบาท
แต่มาสองถุงเนี่ยไฟรุ่น
หืม
เนี่ยตู้นิ้วบาท
แม่
เอาเต็มสองถุงเนี่ยก็พอ
เนี่ยเนี่ยตู้บอกว่าขีดกระบองบาดมือ
<laughs>
มันบาดแรงแน่นไปกระบองยังอ่อยไป
สิกระบองบาดมือ
ก็ละถุงก็พอดอก
<laughs>
มัดปากก็พอ
อันสั่นติ
ตรงมัน
ไป
เอาละครับพี่น้องมานี่ได้เวลาสมควรเด้อพี่น้องไว้ลันละข้างแมงเราเอาทีมงานครับสีก้อยๆฟีไฟม้อยลงมาเราบานเนี่ย เอาขาดเด้อนี่ขาดเด้อจะจะไปเหยียบทางแหลมเด้อเอาออกยากเด้อนี่
ขวดเอาปลาคอใหญ่ใช่ไหม
ห่วยไม่ต้องบอกง่ายแท้มื้อนี้ได้ถุงปุ๋ยเด้อพี่น้องมื้อนี้ได้มาสองถุงครับพี่น้องนี่
ถุงหนึ่ง
ปุ้ยพี่เอา
โอ้ย
อุ้ยหอย
ปานหอยหอยหอย
หน่วยใหญ่แท้
ใส่มาหลายๆบ้าน
เอาแม่น้องไผ
บ่เลิกบ่บ่ปุ๋ย
นั่นเด้บ้าปุ้ย
ปลาคือหน่วยใหญ่แท้
มันมาเป็นตาแนวใส่มาหลายดิ
จังได้เกาอันหอยก่อน
ห่วย เอาโอ้ยเสี้ยนหอยครับพี่น้องเอา จะกินอะไรกันอ้อมหอยแล้วมื้อนี้เอา โอ้ยเอาลุ้นกันเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ห้ามีปลาคอใหญ่บักเอฟเอฟครับอยู่ใน
ซิ่วพี่น้อง
ฟุบหญ้าในโพงหญ้าครับพี่น้องมื้อนี้บุ้ยมีรุ่นเอา
บ่ละบ่
อัน ถุงปุ๋ยมาพี่น้องเอ้ย
กุ้งต้นเนี้ย
หอยกุ้งตัว
กินได้บ่ล่ะนี่
มีหยังบ่น้อไผรุ่นเด้อ
โอ้ย เดี๋ยวมาทีวิต
เอา
ถึงสี
ครับ ครับครับ
เข้าบ่เดี๋ยวมีไงมาทางหรอกเนาะ
ปาดพี่น้องกุ้งกุ้งกุ้งพี่น้องเอ้ย
ว่ามันฟาดอันนั้น
อ่า
ปาดมาเบิ่งแม่น้องไผบ่ได้ใส่หญ้าดอกตุ่มบานเนี่ย
ว่ามันอัน่
แม มกุ้งอ้อยต้อยพี่น้องเอ้ย
พ่อ
ปลาซิ่วน้อยนั่นก็แจ๋มเหมือนว่าว่าน่ะกวดเอากวดเอากวดเอา
น้อง น้อง
แม่ม
อ๋อน้อง
เอาตัวกุ้งกับกุ้งปลาตัวตี
ว่าน่ะบีบบักนาวหาดพวกนี้เนาะอ้าปากสีกว้างๆพี่น้องหานิ้วหยุมตุ้มปา
<laughs>
ด
เอาเบิ่งพี่น้องเอาเบิ่ง
กุ้งกุ้งอีพ่ออีแม่เอ้ยพ่อน่ะ มีเอาแยกแยกเด้อล่างสีตุลาจังหน่อยเนี่ย
อื มอันเนี้ย อืม
ปล่อยปล่อยหัวสู้ตำหู
ป้าเบิ่งแน่กุ้งแม่ขึ้นมาเป็น ฝาดอยู่พี่น้องเอ้ย เยี่ยมกุ้งปาด
กุ้งแม่พี่น้อง
นั่นน่ะ
น้องเอาไปให้ประตูเรียก
พวกน่ะ
อือหือ
เอา
หลายคักหลาย
ลำบากผู้เรียกบ่ล่ะยินบ่เก็บไปแล้วให้มีตู้เรียกไปนะ <laughs> เอาสิว่า
กวดเอากวดเอา
มีตู้แล้วเราบ่อยู่แบบนี้เราบ่ดี
เอา
อืมพี่น้อง
เพี่พี่น้องเอ้ยกุ้งกุ้ง
อืม อืมพี่น้อง
เอาพี่น้องก็ยังขี้ลายก็มีโคโยตีแล้วพี่น้องก็ห้องทองไปแล้วครับถ้วยของหวานหนึ่งครับพี่น้องเสียงทีมบัวบักหอยติดไปน้ำแล้วครับติดกลคูไปอีกแล้วมีหอยกับพวกออมแล้วพี่น้องเอ้ย
หอยพี่น้อง
ถอยเอาลูกๆกำลังยากอยู่อืม
ไม่อยากมากิน
เอา
เขาเงียบไปแล้ว
นี่บ่ปลาคอใหญ่
โอ้ย
เอาแม่น้องไฟเจ้าก็ใส่อีบูดอีบูดมาเขาว่าเจ้าติดขึ้นโน่นเนี่ยต่อไปนี่ไฟว่า
อีบู แม่นบ่ฮอดเวลาก็สิดึกแล้วเนาะ
โดนเติบ โดนเติบปฏิไปเถิดทั้งคู่เด้อเถอะเบิ่งเด้อคอยว่าอยู่นี่
ตั้งบ่ได้เนาะ ย่านอัน
แม่น
ย่านนั้นขี้ต้มเขาเล็บมันสิเป็นเล็บสักไหม
โอ้ยอย่าไปเล็บซัก
แม่น
ห่วยย่านเขาเล็บมึงข่อยสิบ่ยัดบ่กอกแล้วบ่เท่าเดี๋ยวนี้ <laughs> มันสิบ่เป็นเล็บหยังบูข่อยนี่ หารูดปลาคอยอย่างนี้นำให้รุ่นพี่ละพี่น้องเอ้ยไปแต่มีไปแต่มีพี่น้องเอ้ยปลาดบักหอย
นี่แต่เฝ้า
เอาพอ ยังอีกเนาะของยากน้ำลูกอยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้แมนบ่นี่แมนบ่นี่มาเบิ่งกันนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวถุงปุ๋ยกันแมนบ่นี่
ประตูผมสิเอาถุงปุ๋ยไปไว้จะเอาไปหยัง
นี่ไหม
ไม่สิมีเอา เอาละเว้ย
ยัง
เอาละเว้ยแม่
นี่
พี่น้องเอ้ย ว่าน่ะเอาเจิมแล้วพี่น้องเจิมแล้ว
เอามันยังมีบ่อนบ่บ่อน
ใส่
โอ้โอ้
เอา เอาไปแล้วครับ
นี่นี่สันนิษฐานเบิ่งนี่นี่
พูดไม่กันว่าสันนิษฐานพร้อมมีอีกบ่คือ
นี่นี่ห้อยห้อยปลาเขาเด่น
ห้อยปลาเขาห้อยปลาออก
นี่ บ่นี่นี่ลักษณะแบบนี้
ลักษณะสีเห็นบ่
นี่
อันนี้คือพระเกษตรน้ำลักษณะสี
พี่น้อง
เอา
เปิดเบิ่งกันนะมีบ่
เปิดเบิ่งกันนะพี่น้องเอ้ย เฮ้ยปลาดุกปลาดุกวัยรุ่นปลาดุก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 นี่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 
เดี๋ยว
นี่นี่โอ้ลูกปลาไหลหน่อยไหมอาญาอยู่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว มีอยู่หนึ่งก่อน
เฮ้ยเฮ้ยมีหยังนี่วัยรุ่นมีหยังนี่พวกน่ะพวกพวกบุยบุยบักเงี้ยเลย
ได้ล่ะ
นี่ละ
ปลาไหลบ่
ยุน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 ซื้อหันละ
มันปลาไหล
ปลาดุก
ปลาดุกไง
ปลาดุกมาแม่แม่มันสิน
นี่นี่นี่ปลาดุกปลาดุก เอาให้แม่น้องไปตัวถือกันไหม
ฮึ
ไปแล้วครับพี่น้องปลาดุก
นี่นี่นี่แม่นึง
นี่ปลาคอปลาคอ
เออ
คอเอา พวกน่ะปลาดุก
นี่ตัวหนึ่ง
นี่ขนลงงงอยู่พี่น้องเอ้ย
ลงไหมยังล่ะ
พวกน่ะปลาดุก
ไป
เอาเอา
เอาเอา
บู๊นี่หมุนเขาในเยอะไป
เอาเชี่ยใส่ถุง
อืมพี่น้อง เอา
บุ้ยใส่ ป้าพี่น้องเอ้ยบ่เบิ่งบ่ได้พี่น้องตั้งโปรตีนกักรถ
อย่าแล้วเบิ่งให้เนาะ
ป้า
บ่ได้ปลาคอเข้ากุ้งนี่ล่ะพี่น้อง
กุ้งไหม เอาอาหยะอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่นี่หยังล่ะเพื่อเวอร์อยู่นี่เบิ่งนะ
เว้
ใส่
เฮ้ย
ย
ป้
นี่
ว้
โอ้
าโอ้
าว
ดูติล่ะ
โอ้ ปลาคอใหญ่
ปลาคอปลาคอ
เอาแล้วครับ เดี๋ยวนะ
ว้า
เอ้ยเอาเอาแล้วครับพี่น้องไปแล้วไปแล้วโอ้ยเอาเอา ได้บ่ได้บ่
ได้เลยนะ
แม่
แม่นหยังเต็มตีนนี่นี่บ้าบ่
ได้แล้ว
ม
มาเด้อ
ยังอีกที่นี่ปลาเอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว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 
ปลา
เอา
เอาเอาเปรียบกันหามาวิ่งหามาวิ่ง
ตกปุ๋ยมา
ยังว่าตัว
โอ้ย
ปลา
ยังว่าตัวมีห้อยมี
พี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
ห้อยอยู่วะ
แม่
เบิ่งแม่พี่น้อง
มนี่ล่ะบักไฟจวดจวดอ่ะโอ
ตัวบักใหญ่เลย
นี่ล่ะ
้ย
ยังว่าตัวห้อยมันบืนห้อยมันบืนอยู่
เอา เอาละไปเราไปได้เอ็นกำขากำเนี่ยแต่กำปลาควายขี้จะมาเก็ดแดงพี่น้องเอ้ย
มึงนี่ละมึงนี่ละ
เอาละครับหูบโศกหูบหมันเด้อพี่น้องเอ้ยบาทนี่
คือขึ้นไปพวก
หูบสีสีขึ้นมาแล้วครับหูบมีเสียงหูบมีห้าครับพี่น้องเอารุ่นกันดีครับพี่น้องสีมีหยัง
เฮ้
เปิดกันแล้วกัน
เห็นยังบ่มันเตี้ย
เอาเปิดพระอบจะเอะ
ไม่ยัง
ไปกัน
แม่นหยังห้อยตีนแม่น้องไผ่
เฮ้
ห้อยตีนเล่า
จักแล้ว
ไปล่ะ
ถ้าเสียมี
มันต้องมีอีกข่อยว่า
จังว่า
เอา
ถ้าเสียมีอ่ะนะ
เทียมมีอีก
เสียงหยังโออากวะนะ
ถ้าเทียม
เอ้ายัง
ใส่ดูนี่ โอ้ย
ปลาไหลปลาเอี้ยนก็มีเด้
ปลาไหลปลาเอียน
แต่เก่า พี่น้อง
มันมีสองตัวเท่านี้พ่อลอยคนดึงใหญ่ขึ้นซื่อๆจิ
เอา ห่วย บับเฮ้ยนั่นเข้าเวียงแล้ว
เอาเองไป
เออไปเลย
เอาเองตั้งได้
เอา เอาละครับพี่น้องเออ
ตื่นคนได้แล้วนี่
เรียนมาเขายังบังเครื่องงาน
เครื่องถุงปุ๋ยเราพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ เอารุ่นกันดีครับบ้านนี้แม่น้องไฟอวดบ่ได้เล่าได้จับปลาคอใหญ่เล่า อะลากเอง
นี่แม่นบ่
หูเพียงขึ้นเก่าเก่าจิ
เบิ่งกันนะ เล่าว่า เอาละครับบาดนี้หูบสีสีขึ้นมาในหูบมีเฮ่ไหมฮะ ปลาเหี่ยวคือบ่เห็นว่ะแต่เขามีปลาเหี่ยวเดียวพี่รุ่น
นี่วะ
มีอยู่ดอก
มีสองสามตัวเท่านี้จิ
เอาแม่นหยังอยู่นี่ลืด
ยังอีก ใส่
ห่วย
นั่นนั่นไม่ยังนั่น
ลืดๆปลาคอปลาคอ
ปลาต้นตี
พอน้อย
เอา
เอ้าพอน้อยพอน้อยก็
ๆเอาเอาเอา
เนี่ยบุ้ยปลาหน่อยก็ห้องน้อยพี่น้องเอ้ย
เอา
ไป
เอาจัดไป
ตัวใหญ่ก็ห้องใหญ่ล่ะ
เออคำขอตามคำกูครับพี่น้องปลาน้อยก็ห้องน้อย
นี่นี่ได้
แต่ไป
เอา
แล้วเนี่ย
นี่
อืมเนี่ยบ่บอกงานเนาะ
นี่
ไอ้ยาห้องอยู่ตลอดอยู่ จับได้ก็บ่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 บอกยายาบ่เศร้าบ่เศร้าห้องเด้อสิว่าอยู่
ตัวน้อยก็ห้องก้อยจิ
หาลูกกันดีครับพี่น้องสิมีอีกบ่
น้อย
นี่วะ
ปลาปลาเหย้าขาดไปได้จังใดวะเนาะแต่เก่าปลาเหย้าที่พี่รุ่นสานี่ อุ้ยเบิ่งเบิ่งลูกมันพี่รุ่นลูกปลาเหย้าพุ่น
ตัวนี้อยู่ หื โอ้
อืมมีดอก
พอดีละ
เอาแม่นก
โอ้เพียพันมูหน่อยหน่อยมันนี่ ใหญ่ไปหนาอยู่ดอก
เอาฝนที่ตกมาให้อยู่ที่พี่น้องเอ้ย
ไป
โอ้ยเพิ่นได้จับปลาคอใหญ่เพิ่นบ่หัวซ่าหดกุ้ง ก็หาเพิ่นมาบับอยู่กุ้งพุ่นพี่น้องเอ้ย
ปล่อยปุ่มขึ้นเลยวะ
จอบปลาคอใหญ่
เอาหาอีกก่อน
จอบปลาคอแล้วว่า
อันนี้ไว้
โอ้เอาไปเครื่องทกคุยแล้วพี่น้องเอ้ย
เอากุ้งไปช่วยพี่น้อง ไอ้พ่อ
มาเด้อแฟนครับสู่หมองสู่บอลครับสายปลาสายปลาครับมื้อนี้พร้อมทีมงานครับพี่น้องสูบ อันน้ำใส่
คอน้อยไปจับ
น้ำจังซั่นแล้วสูบน้ำใส่เข่าเบ้าถนอมครับพี่น้องรอ ให้ฝนมาครับพี่น้องเพราะได้ยื้อโอกาสเข้าไปอีกครับ
เอาครับเดี๋ยว
เอามันหมดตม นะกำลังสีตัวเลขตัวเลขพี่น้องเฮ้ยเสียงยังล่ะ
เฮ้ย
ใช่ในภูมินั่นน่ะ
แค่นี้เนาะ จะมีอีกอยู่ดิ
เออ มันตรงมีแท้ละอยู่บ่ได้แล้ว
เดี๋ยวไปหากุ้งกันเดี๋ยวที่หาเลาะเบื้องทางนี้อีก
เฮ้ยจะยังเราไปรุ่นวาย
ไม่ยังน่ะ
ขาข่อยเอ้ยขาข่อย
เอาไป
แม่นหยัง
จับลงจับลงจับลง
เดี๋ยวติ
ไม่ยังน่ะ
อันโปรตีนนั่นน่ะ
นี่แม่
ใส่
เอ้ย
แม่นหยัง
ใส่เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
ไม่ยัง
ที่ว่ากดพวกเด้อ
เฮ้ย นานนึกว่าตัว
ปลาคอ
ปลาคอปลาคอ อืมมันอยู่ในตมเพิ่นว่าปลาอยู่ในตม
พี่น้อง โอ้ ยเขาก็ยืนอยู่นี่เด้
อืม
อืม
มาเบิ่งเสร็จแล้ว
ถุงทางหัวมันอยู่
เราใส่อีบูนหัวมันสักลงพุ่นเราบ่ฮู้จักว่าปลาบ่ปลา
บ่นี่แม่ตีนอยู่
ปลาบ่ปลาดิสิ
เออ
แต่ว่ามันหังบอก
หัวเสียบเจดีเอาแล้วครับพี่น้องได้เครื่องทุกปุ๋ยเราบัดนี้
เฮ้ยมันหยัง
ยังอีก
เอา
เอ้ยไม่หยัง
เอาสิ ปลาคอเอา
ไม่ยังดึงหมุนตี
บ่
ใส่อีกแล้วบัดนี้ มันยังคือ เอา โอ้ย
ไปได้ไหนล่ะ
โดดไปแล้วโดดไปแล้ว
ไปแล้ว
บางเทีตื่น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 น้ำคนห่วงเดี๋ยวบัดนี้
โอ้ยสร้างได้เว้ยพี่น้องเอ้ยเจ้าที่มักตื่นคอยตื่นแห้ง จัดไป
อย่ามาตื่น
อืม
จังว่าไหม
อยู่ตรงเดินตรงดีเขาก็ตื่นหัวกะโหลกว่ะ
บ่
<laughs> นี่พี่น้องเอ้ยนี่ตื่นพญานาค หารุ่นกันเรื่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้หูบซีซีขึ้นมาแน่เด้อครับมื้อนี้ สูบปลาให้โอ้โทเอากิ่งบ่วะไม่ ลากบ่ได้บักโยกสับกันนะสิว่าเด้เนาะ
นั่นอิหยังนั่นแม่นหางอันวี่ปลาบ่น่ะ
เที่ยแม่เป็น
ใส่
คือใบแบะ
โอ้ยไปเตะ
โอ้ยใบแตร เอา
เที่ยก็เลยต้อง จับก่อน
มาลงหน่อยสิ
เอา
ไปวิ่งมือ
โอ้
ใส่
หืม
โอ้ปลาไหล
โอ้นี่เรียกปลาดุกนี่
โอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุกพี่เรียกออกมาใส่สองตัวสองตัว
ยอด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  ยอด
เอาละครับพี่น้องมานี่
ว่าตัวตี
ใส่ละถุง
เอี่ยถุงเอาใส่คู่ก็ได้ เอา
สองตัวเลยตี
ใส่คูยันมันเต้นออก
สองสอง เอาตีที่ถุงให้ยะพุ่น
เดี๋ยวแล้วเนี่ย เนี่ย
เอาละครับพี่น้องมานี่ตี
เดี๋ยวได้ไง
ที่ถุงให้ยาเนี่ย ถือกันเด้อยากับปลาดุกเอ้าไม่ยังอีก
อุ้ยปลา ปลาไหลปลาไหล
ใส่
มาเอาเนี่ยปัว
ปลาไหลปลาไหล
เออ
ปลาไหล
นี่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 
นั่นนั่น
โอ้โถ
อืม
แม่นบ่
ใส่ถุงเลยแม่นวะล่ะ
แม่นว่าแม่นอยู่แม่น
แมนแมนแมน
ตี
แม่นอยู่ใส่ละปลาดุกเฮา
ปลาโถ
อย่าเห็นน้ำยาเปีย
เนี่ยเอาไปที่ใดมันมูนี่ที่นี่ บูจับคือตื่นงูว่าสิว่าดิ
อีหยังอยู่สิ ลูกกำลังจับ
อืมเอา
นี่แล้วมันออกจากที่เลย
ไปเอียน
ปลาเอียนจับออกมาจากสามตัวแม่น้องไฟห้องเละเงไงแม่เนาะ เอาเอาตัวยังไงเด้อบ่นี่พี่น้องเอ้ยโอ้มันหลีทางในเอาแม่คือคือขวมหรอคู่อ่ะ
เอามันยังโอ้โห โอ้ขวบ
หาพี่น้องหูบซีซีขึ้นมาครับบัดนี้หูบได้เฮ่ได้ห้าครับหูบได้จับจักเล็กจักน้อยอยู่ครับนี่สากกแตรสากกแตรครับพี่น้องมื้อนี้ใครอยู่บ่แม่นแอแห่พี่น้องเอ้ย
ไฟอยู่ ไปโทษ เอาเกี่ยวมาใครเนาะ
หยังคือ บ่ได้ก่อดึงขึ้นดึงขึ้นติ ปลามันหลีน้ำมูนี่ตัวนี่แม่
ที่ว่า
อ๋อพี่น้องในนี่ปลาเด้อพี่น้องทุ่งปุ๋ยนี่
รอนี่นี่ช่วงนี้
หอยจงพญานาคไว้เด้อ
กุ้ง
จงอยู่
อืม
กุ้ง
ฮะ นี่หยังเนาะพี่น้องเว้ย
เบิ่งให้แน่พี่น้อง
มันบ่เห็นกล้องก็บ่ลง
บ่แล้ว
มือปลาเอียนตัวนี้
ไปเอียน
ปลาเอียนปลาเอียนพี่น้อง
ไปเย็นไปเย็น
สองสองเลยเด้
อ๋อสองตัวแล้วพี่น้องเอ้ย
มีสีเหลือหลายตัวได้น้ำหา
เอาปุ๋ยจับดู
ไม่ต้องเงินมีแล้วไปรุ่น
เอาไว้นะ
จับตีทางนั้นเนี่ยบ่เคยตีเกียเลย
อืม
สาธุ
อ่ะลงไปซะโดยดี นะ
อ้าว
อ่ะเรียบร้อยแล้ว อ่ะตีแล้วก็บิดไว้ที่นี่นั่นละ
มาบิดอยู่พี่น้อง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยแต่เลียใจครับปวดหาปลาซิว เมียง
นี่
ไม่แล้วครับเมียงมาปลาดุกโอ้
ปลาดุก
ปลาดุกปลาดุก
มันหลีอยู่ทางเทิงตัวนี้ห่วยเก็บไปเก็บมาเพราะแม่นเฮาสิได้หลายก็เฮาไปหาหมอ สองพัน เฮ้ยปลาปลาปลาเย็นปลาเย็นปลาเย็น
เอาไหม
โอ้ยบ่แม่นโอ้แม่นอยู่
แม่นแม่นได้บ่
บ่ฮู้
เอา
เดี๋ยวล่ะ
คือสิวางซั่น
เขาก็ส่วนไปซื้อนี่แหละ
อุ้ยคือวางซั่น
นั่นล่ะ หัวทางเทิงไปรุ่นมันแล่นไปทางพุ่นพุ่นพุ่น
พี่พี่นี่
เย็นกับใส่น้ำกัน
แม่นบ่บ่แม่นอยู่
แม่นแม่นแม่น
ฮะ เย็นกับใส่
คือวางคือยัน
นั่นเด้ปลาดุก
เอากัน
เอา
เอ้า <laughs> ว่าเดี๋ยวจะต้มออก
เมียงนี่หัว
เออ เยี่ยมยังพี่น้อง
หัวอย่างเนาะพี่น้องอ่าครับพี่น้องมาเนี่ยพี่รุ่นกำลังลือกำลังหาครับพี่น้องมาเนี่ย โอ้
แต่มีเรื่องให้เนี่ยแถวนี้
ย มันเป็นตะมุดดีเนาะ
แม่น
เยี่ยมหัวมือหน่วยเนาะว่าบ่
แม่นอยู่
หัวยังไง
โอ้ยปลาไหลวะนี่
โอ้ยปลาไหลปลาไหลตัวเป็นไงเลย นั่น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 
อู้คืออะไรล่ะ
นี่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 
โอ้นี่
นี่นี่
ไปอะไรงู
นี่
นาน
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาใส่เอา
ปลาเอียน อ๋อ เอา
สิมาเอาถุงให้
เอาไปมามันจะได้พ่อตัวมีดีติไปรุ่น
โอ้ยว่าแล้ว
ปลาเอียนพี่น้องเอ้ย โอ้แต่เกาสานี่หน่วยนี่เด้แท่งในน้ำพี่น้องเอ้ย
นี่ก็ว่าอันดับหนึ่งเลยตี
อ่ะลงไปแล้วครับ
แม่มันกินหมดเอาเลยนี่ละสานี่ละพี่น้อง
อืม
นี่ตี
เอานี่ละ
นี่ละ เอาปลาปลาเอียน
หมดปลาไหลปลาเอียน
เอาเอาเอาไว้
หาลูกกันเรื่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้แฟนครับสู่บังสู่บอลมาเด้อครับมื้อนี้มาสูบน้ำใส่ข้าวซอยกันครับมันแรงมันแห้งเลย
นี่เอาปลาเอียนนี่ ตะปีพุ่นละยาบ่ทันบกจักเสีย
สูบ เยื่อน
เอา
เหมียงอีก
ยัง
เอา ไม
เอาปลาตัวนั้น
่
โอ้ย
พี่น้องเอ้ย โอ้
โอ้
เอา นาน
โอ
เรียบร้อย
้
โอ้
เอาเอา
พี่น้อง
เอา
โอ้ย
อืม
ตัวหน่อยก็บ่เห็นน้ำเนี้ยมาเตี้ย
เออเอา
ใส่ด้วย
โอ้หูสีสีอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
พี่น้อง นี่ได้จักตัวละ
ห่วย แต่เฮาไปหาหมอสองพันยังบ่ได้จับดูปานนี้หรอกเว้ย
จักจักตัวละพี่น้องพี่น้องนับเบิ่ง
เอาลงไป
นับเบิ่งเลยเด้อ
ลงไป
ถุงปุ๋ยมัดปากแล้วถุงหนึ่ง
เอ้ย
นั่นนี่ยังกัน
ว่าแม่นแต่ตัวเก่าอยู่นี่ติละพี่น้อง
ใส่
หาย
โอ้
บ่ผมบ่
ยินบ่
หลายๆอยู่
ได้ขาดดอก
พี่น้องเบิ่งให้แหน่
โอ้หลายตัวเติบอยู่
ไอ้ตัวอยู่
ควรน่ะ
นับเบิ่งแหน่จักตัวพี่น้อง
ควร นะ
ที่เฮาได้มา
อ่ะปลาเอียนก็ว่าได้สามสี่ตัวที่ไปรุ่น
หลายตัวอยู่ดิ
เอาพ่อต้มมาเด้อพี่น้องปลาเอียนก็ได้หารุ่นกันเรื่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้สิมาเนาะมันสิได้บ่ได้ปะนี่สิขาดทุนบ่
อืม
อืมเอาลองเบิ่งครับ
กับค่าน้ำมันร้อยหนึ่งอีกที
กับค่าน้ำมันร้อยหนึ่ง สูบ
เดี๋ยวเป็นจะมีบ่
เข่าอัน
มึงบุกย้อนอีกก็
สูบใส่เข่าครับพี่น้องไว้ตาทาอันบ้าวถนอม เพราะว่าโอ้ยเขาตายกันมาแล้วสูบน้ำให้ในเปียงเขาจะว่าเลยเตี้ย
สูบใส่นี่นะเท่าวะเตี้ยกลับไปสิจักลังกี่ดอกวะเตี้ย
เนี่ยคืออยู่เขาหูเนี่ยอยู่
น้ำบกหมดเราก็บอกน้ำมากกัน
มาอย่างคือ
มือสาแน่เด้อ
เจ้บุ้ยปีหน้าเขาจะได้อีก
แม่น สิได้สูบใส่ให้ไหม
โอ้ย อันตะปลาข่อยบืนออกมื่อเจ้าไปจับอยู่กับพ่อเฮี้ยงทำไมมันนี่มาสูบมันข่อยซับติบ่นี่สิว่าว่าติ
ข้าเฝ้าหน้าให้
ข้าเฝ้าหน้าให้ติ
ว่าสิได้จักลังหนึ่งบ่แม่นตัวนี้ดิ
เออ เฝ้าไปอันจัก
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่น้อมแล้วใจดีคือหยัง
เนี่ยย่องเป็นเด้แล้วอืม
ใจใจดีตัวเพิ่นนั่นติ
อืมอย่าถึกด้านย่องย่องเฮ้ยปลาปลาอย่างนั้นบุ๊บป๊อบเลยนั่นนั่นยี่ซี่นี่
ไป
นี่ ปลาสลิด
นี่บ่
เออนั่นล่ะเฮ้ยปลาเย็นปลาเย็น
อุ้ยนั่นนั่นนั่น
ฮะ
ยัง
ปลาเย็น
ไปมาแล้วงู
งู
ปลาดุก
ลุกไปแล้ว
โอ้
ปลาดุก
ปลาดุกปลาดุกว่าเพราะว่างูแตกจากเลยพี่น้องเอ้ย พ่นเด้อแตกว่าแม่นเหี่ยวครับ อ่ะลุ้นกันอีกโอ้เปิดไปก็ได้ไปผู้บอกใครอยู่ได้แต่ผู้ปืนนี่ที่เตี้ย
พูดง่ายๆที่ที่
อืม
เอามันหลักโซ่น้ำเสร็จละ
ฮะผู้ใดมีรองเท้าบูทมายำเนี่ยพอนะเราอาสายำให้
ยำเอาปลา
หาเฮามันจัง
เอา
งามมัน
ยำเอาปลาไหล
ปลามันออกมันดึงบ่ไหวได้มันลาก
อืม ปลาจายังยำยำมืดมือก็ได้ตัวแล้วสิว่าดิ อ่ะลองเบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้สายปลาครับพี่น้องมื้อนี้ เด้อมาสูบน้ำใส่ข้าวซอยกันครับมื้อนี้
โอ้นี่เย็นมันเหรียญชั่วเลยตัว
ปีไก่ก็บ่ได้สาเด้สายมื้อนี้
โอ้ยแต่หลายปีแล้ว
นี่หลายปีแล้ววะ
เตี้ย
ยี่สิบปีคือหันของแม่
ห่วยคือสาแม่
บ่บ่
น้องไผ่บ่
น้องไผบ่อืม
บ่ฮอดปานนั้น
ของแม่น้องไผ่ยี่สิบปีที่แล้ว
เพราะแม่ลงไป
บ่ฮอดปาน
อ่ะ
ท่วมอยู่ที่ปีผมเดียว
นั้น
ยี่สิบปีได้ปลาเก้าตัวหนึงกับปลานิ่นสองตัวเตี้ย เอาลองเบิ่งพี่น้องบ่ฮอดปานนั้นดอกพี่น้องเอ้ย
บ่ปานนั้น
พอได้จับได้บายอยู่พอได้ต้มได้ว่าอยู่พี่น้องเอ้ยสายปลาครับพี่น้องมื้อนี้พ
ที่ว่าหมานอยู่สาร
สองูสามปีบางหันแม่มันสิมามุดเอาอยู่นี่ก็ก็บ่บก
น โอ้ก็เลิกอยู่เด้เนาะ
น้ำยังยังอยู่ที่
บ่บกเด้อพี่น้อง
เจ้ากวนไปหลีหยังในหั่น
บ่บกสี่ปีห้าปีแล้วล่ะ
อ่ะหามีปลาไหลครับพี่น้องยำซอยกันหาสัตว์จ้วกออกมา
พอดีเล่มเนี่ยพอดีต้มเนาะ
อืม แม่น ห่วย บ่มีแท้ๆแต่มี
เอานี่เด้นี่เด้
ใส่ใส่
เห็นล่ะ
นั่นน่ะเห็นแตาหางอ่ะ
ใส่คือสิตาดีแท้
นั่นเห็น ปลาคอน้อย
ปะคอโอ
โอ้
้
ย
ย
ว่าปลาไหล
แต่พออสมบ่ฮ้องแล้วแหมอืม
ปลาคอน้อยใส่นี่
อ่ะลองเบิ่งครับ
ยกไปยกไป
กำลังยำ อ่ะเบือนขึ้นเบือนลงทนบ่ได้ดอกพี่น้องไม่ยิ่งยองเสียเหลือเกิน ขนาดมีตู้บ่ได้มาเด้อพี่น้องเอ้ย ปลายังฝุ่งพักๆออกเอาลองเบิ่งครับมันยิ่งกำลังยองพี่น้องเอ้ย โอ้มีบักใหญ่ๆเอฟๆอีกจักตืมแล้วกันจักตัวสองตัวใครเด้เนาะ
แม่นแม่น ครบบ่
ตอนสูบนี่ไผจวดๆอยู่เลย
มันสิมีแต่แกนั่น
มันอยู่ในอุ้มนี่ก็บ่ฮู้คือกันเด้
โอ้อุ้มนี่เป็นหก
แต่เก่าหูก็บ่เปลี่ยนเด้พี่รุ่น
ไม่น้อยก็เป็น
อ่ะ
เป็นภูมิใบใบมันก็งาม
ปลาด้วยนี่
เอาไปใส่กระถางเพียงแม่น้องไผ
โอ้ไม่เป็นต้อง
เพิ่นว่าไปใส่กระถาง
โหต้นต้นต้นนี้ยังเลยนี่
บัวสวรรค์พะนะ
นี่บ้าปุ้ย
ไม่บัวสวรรค์อยู่บ่ซื้อว่าเพิ่นน่ะ
วางสั่น
ผู้ใดอยากได้
เป็นวางซั่นอยู่บ่
วางสั่นแหละปู่
บัวสวรรค์
อืม
เพิ่นว่า
เตี่ย
แม่น
อันมึงหันแม่นหยังซอมบอมเจมแบบโอ้ให้เขากล้วยติ
แม่น
นี่ห้อยปลาบึงจริงๆ
อ๋อปลาซิวแม่พี่น้องเอ้ย
เห็นห้อย ห้อยเขากล้วยขึ้นไปสำรวจ
ก็ซื้อยังหลายอยู่
เฮ้ย คันบ่เอาไปกับนกพี่น้องบัดนี้แตกบึ้มๆ
ปลาไหลอยู่ในนี่บ่ตัว ห้าหยัง
เอาหางาใหม่มาโปรย
ไปพี่น้องบัดนี้ ขึ้นล่างครับขึ้นล่างบัดนี้บุ้ยถุงปุ๋ยมัดปากเฮ็ดพอรออยู่พี่น้องเอ้ย แม่มพุ่นน่ะ
ห้าสิมันเนาะ
ประมาณสองถุงเลยพี่น้องถุงปุ๋ยนี่
บัดนี้เดี๋ยวปลามาปล่อยงานนี่เดี๋ยวบัดนี้เจ้
อืม ฮึที่บ่ได้สูบขึ้นอีกติ โอ้น้ำก็หลายเติบครับพี่น้องพอได้
โอ้ถึงคนหัวมันก็สิกังจังเนาะ
ได้ซุ่มได้เย็นครับบาดนี้ ฝ้าวใหญ่เด้อเขาเอ้ยบาดนี้
ถึงน้ำสีข้าวเลยสิ
ถึกน้ำถึกตาแล้ว ทางนั้นกุ้งเด้อพี่น้องกุ้ง
สิล้างง่ายเด้อเนาะปูใส่ถุงถุง
แม่แม่มันสิเอาอ่อนมา
แม่น
เอาตังน้ำมาเทใส่ ผู้อยู่คอยเทศนั่นฮะ ตัวเลียตัวเลียยิน
จะเห็นกุ้งไว้มาจะคืนง่ายนะมันมีตู้ใส่นอกป่ะนี่
เดี๋ยวว่า
อันนี้บอกหอยพี่น้องหอยหอยหอย
หอยจูบจ้ะ
อืมหอยจุ๊บหอยจุ๊บ เพิ่นว่าเป็นได้ไปรุ่น
ตัวนี้จับไปนั่น
เนี่ย โอ้ย มีผู้ได้เฝ้าเขาเอาหากันหยาใส่น้ำ
โอโซโม
อ๋อพวกน่ะอู้ย
เอามาสี่เอามาสี่
เด่นดงเดงดงเดงอยู่พี่น้องเอ้ย เหมาสองพันก็บ่ได้หลายปานนั้นดอกเว้ย
แม่นอยู่
เดี๋ยว โอ้หัวหมกโปกหมกโปกอยู่หัวเดียว
ห่อห่อล่างใส่วิ่งบ่
ว่าสิบ่โดดออกตีไฟรุ่น
เว้ยโดดออก
โอเคบ่ขึ้นมาเทิงๆอยู่ไหม
อะไรสิบ่
พูดแล้ว
ปลาไหลสิบ่หมุนออกตี
เอาล่างรถ
ตัวเละตัวเละ นะเดี๋ยวก็ปล่อยเทียสองเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้พี่น้อง
โอ
น้ำตั้งน้ำเทใส่อันเอามา
้ ว่าน่ะว่าน่ะ ไอ้ตัวรุ่นตัวละตัวละ อืม อ่า เอ้ยว่าน่ะ
เฮ้ย
เอา โอ้ตัว
ว่าน่ะเอาละแม่พี่น้องเอ้ย
ใหญ่ที่ว่าปานอยู่
เอา
ปลาอะไรกับสามตัวกุ้ง
เพียกุ้งแม่เมื่อคืนอย่างน้ำไม่ตู่ใส่นอกพี่น้องเอ้ย
ไม่ตู้นอนรับแล้วปานนี่เป็นว่าอยู่กุ้งขี้ไฟแล้วเรียก
อ่ะ อืม อ่ะวันนี้อู้มันมันพี่น้อง
ไป จะให้ยุ้ยกิน ขอบคุณด้วยแฟนครับสมองสวัสดิ์ครับที่ติดตามขอบคุณถึงกำลังแรงใจนะครับ
ไม่คือไห้เราไปรุ่นขอบคุณ
ฮ้อน
โอเค
จะได้ฝากไว้ก็เด้อพี่น้องทุกคนละครับสวัสดีครับ
ว่าไปไงมาไงแต่สวัสดีครับกันเราฝ้าวเราหิวเขา